สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pca221 นะครับผมช่องที่จะมานั่งทำคอนเทนต์ yugioh นะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งเล่น Master Duel ส่องการ์ดใหม่จัด tier list หรือว่าทาสการตลาดนะครับวันนี้ก็ ในที่สุดนะครับ1ใน 3 ทีมของ Deck Build Pack อันใหม่นะครับก็ได้ spoil ออกมาแล้วเนาะก็ ค่อนข้างเป็นธีมที่น่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวเราจะมา อ่านแล้วก็ทำความรู้จักมันไปพร้อมๆกันนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องครับก็สำหรับทุกท่านที่สนใจคอนเทนต์ต่างๆที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับที่ twitch.tv/pca221 นะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ stream นะแต่ว่า กดเถอะนะเดี๋ยวก็ stream เดี๋ยวก็รู้เองอะนะครับ โอเค ไปเข้าเลย เร็วๆวันนี้ทำเวลานะครับ มา ธีมใหม่นะครับที่จะ spoil นะครับเซตแรกนะครับจาก Deck Build Pack Valiant Smasher ครับก็คือใช่ป่าวะ DBVS Valiant Smasher ถูกแล้วครับก็คือธีม Memento นั่นเองซึ่งน่าจะมีธีมค่อนข้างที่จะน่าสนใจเพราะว่าเป็นการเอามอนเหลืองมา retrain ใหม่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้อ่านเอฟเฟกต์นะเดี๋ยวเราจะมาอ่านเอฟเฟกต์ไปพร้อมกันนะครับผม โอเคมาเริ่มดูกันเลยดีกว่าแล้วก็อันนี้เป็น ตัวหน้าธีมนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ค่อย HD เท่าไหร่นะแต่ว่าช่างมันเถอะนะครับ แต่ชอบสีนะสีสวยแบบชอบสีแบบขาวชมพูอะไรเงี้ยแต่ว่าอุ้ยเห็น น้องกระต่ายน่ารัก โอเคมานอกเรื่องมาเยอะแล้วนะครับ ไหนดูซินอกจาก จะมี Rarity ตามปกติที่ออกในบล็อกนี้ครับจะมีการ์ด3ใบเนอะที่จะได้เป็นระดับ Secret Rare ใหม่นะครับก็คือ Quarter Century Secret Rare นั่นเองซึ่ง อยากได้ว่ะ <laughs> ขอแบบตัวน่ารักน่ารักแบบติด Quarter Century นี่แทบจะแบบตั้งกรอบโชว์เลยเหมือนที่เราเคยเปิดได้ผ่านๆมาครับโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า ใบแรกเหมือนจะเป็น Boss Monster นะครับตัวแรกน่าจะมอนหน้ากล่องนั่นเองแหมพลังโจมตีโคตรเฟ้อนะครับ Mementoral Telusi Te Te ทุย Mementoral Teculica ฮะ Tekanika The Nether Skull Dragon นะครับชื่ออ่านยากชิบหายเลย <laughs> ขอทำชื่อแบบชื่อไม่เหมือนเรียงความแล้วอ่านง่ายๆเลยได้ไหม monster level 11ครับธาตุดินเผ่ามังกรมายานะครับเป็นการ monster ที่ต้องอัญเชิญแบบพิเศษนะเอฟเฟกต์ monster ครับตีป้องกันป้องกัน ตี 5,000 ป้องกัน 5,000 นะครับ ก็นั่นแหละเยอะที่สุดเท่าที่จะเขียนได้แล้วนะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติหรือเซตได้ครับต้องถูกอัญเชิญแบบพิเศษจากมือหรือสุสานนะครับด้วยการสับ monster Memento 5 ตัวนะครับตัวอื่นนะที่ไม่ใช่ใบนี้นะครับ ที่ชื่อไม่เหมือนกันเนอะจากมือหรือสุสานเข้า deck หรือ extra deck นะครับ เรียกค่อนข้างที่จะยากแต่ว่าต้องดูกันว่ามันสามารถถมหลุมได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์แรกครับถ้าเราไม่ได้ควบคุม monster ตัวอื่นเลยครับสามารถตี monster ทุกตัวตัวละครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่สมน้ำสมเนื้อสำหรับมอนที่ตี 5,000 นะครับ แล้วก็เอฟเฟกที่ 2 ครับ turn ละครั้งเป็น soft once per turn นะก็คือมี2ใบก็ใช้ได้ 2 ทีนะครับ ถ้าเกิดผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกครับ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster Memento จากมือหรือสุสานได้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะหลงเหลืออยู่กี่ตัวนะครับ หลังจากที่เรียก ตัวหลังจากที่เรียกอีนี่ออกมาแล้วนะครับ ก็ดูเอฟเฟกค่อนข้างที่จะ เอฟเฟกของมอนตีแรงนั่นแหละแล้วก็ทำให้มัน boost ขึ้นไปอีกนะครับ แต่เงื่อนไขการเรียกนี่ต้องดูว่าสับ 5 ตัวที่ชื่อไม่เหมือนกันเนี่ย มันจะเป็นไปได้มากแค่ไหนนะครับสำหรับ deck นี้ละกันเนาะมาเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะครับ โอเคใบต่อไปครับ Memento Horn Dragon ครับแหมหน้าตาคุ้นๆเหมือน Tri-Horn Dragon เลยเนอะ อ่ะมา แหมใครก็รู้นะครับ Tri-Horn Dragon หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ไง มอนเหลืองมอนเหลืองนี่ออกตั้งแต่แบบ Legend of Blue Eye เลยปะเนี่ยใช่นะครับออกแต่แบบ LOB นะครับเป็นการ์ดแบบ rare ๆนะครับ Memento Horn Dragon ครับ Monster Level 8 นะครับไอ้มึงเลเวลอะไรวะเออ8เหมือนกันโอเค ตรง brief ตรง brief ท่ายังเหมือนอะ <laughs> ท่าแม่งยังเหมือนอะ เลเวล8ครับธาตุมืดเผ่ามังกร effect monster ครับตี 2,850 ป้องกัน 3 2,350 นะครับ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์แรกของการ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้งครับ ใช้เอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับ เอฟเฟกต์แรกครับ ถ้าเราควบคุม monster Memento 3 ตัวหรือมากกว่า ไม่ใช่ควบคุมนะครับ ถ้ามีอยู่ในสุสานนะครับ 3 ตัวหรือมากกว่าติดชื่อ Memento ครับ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้จากมือได้ครับ ก็เรียกค่อนข้างที่จะ ง่ายนะ ต้องดู <laughs> ก็คงต้องดูเหมือนที่พูดไปก่อนหน้านี้แหละว่ามันถมหลุมได้ดีแค่ไหนนะครับเอฟเฟกที่ 2 ครับ เมื่อการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ครับถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดสามารถเล็งเป้าการ์ด 3 ใบบน field ครับรวมถึง monster Memento 1ใบที่เราควบคุมครับทำลายก็คือสามารถแบบบึ้มของตัวเอง 1 ตัวแล้วก็บึ้มของฝ่ายตรงข้าม 2 ตัวนะครับหรือว่าถ้ามึงเจอ mirror match ก็บึ้ม 3 ไปเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าการบึ้ม Memento ฝ่ายตรงข้ามไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เอฟเฟกก็ดูเอฟเฟกที่ 2 ดูค่อนข้างน่าสนใจนะเป็นมอนที่แบบค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ เวลาเจอด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องการหลบการทำลายเนี่ย มันมีทางออกเยอะแยะมากมายครับ <laughs> แล้วก็เรื่องไขการเรียกดู 2 ตัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียกง่ายทั้งคู่ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็พวกมอนดาวเยอะๆ ก็ทำมีเอฟเฟกต์แบบเอฟเฟกต์พิเศษในการเรียกแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยได้จะแปลกใจสักเท่าไหร่ ใบต่อไปครับ Memento ทัตสึโนโทชิโกะครับ หรือว่า Memento Seahorse นะครับ ทำไม มึงชื่อคือชื่อภาษาญี่ปุ่นอะเขียนว่า Memento Seahorse นะแต่ชื่อภาษาอังกฤษอะ Memento Tatsuno Toshiko เป็นอีกตัวแน่เลยที่ต้องแบบ เหมือนแบบพลังเหมือนไลเกขี่อะ <laughs> ไม่ต้องเหมือนแบบไลเกขี่แน่ๆที่แบบชื่อญี่ปุ่นชื่อว่า Thunderbolt นะครับ แต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษเป็นไลเกขี่นะฮะ อย่างนี้ก็แค่ชื่อแบบ ชีโฮส Seahorse นั่นแหละมันเป็นแค่ Seahorse นะครับ Seahorse แบบไม่ใช่ม้าน้ำนะครับ เป็นแบบ ม้ามีหางปลานะครับ โอเคครับ Memento ทัตสึโนะโทชิโกะครับ monster level 5ธาตุดินเผ่า Beast นะครับ effect monster ตี 1350 ป้องกัน 1,600 ครับ แหม 5 ดาวซะเปล่าๆเนาะใช้เอฟเฟกที่ 1 และ 2 ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับเอฟเฟกแรกถ้าเราไม่ได้ควบคุม monster ตัวอื่นเลยครับ นอกจาก monster Memento ผมคิดว่าน่าจะต้องขั้นต่ำหนึ่งตัวนะครับ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้จากมือได้นะครับ ก็ทั้ง 3 ตัวก็สามารถ special ได้ค่อนข้างที่จะแทบจะฟรีนะครับ ไม่เสีย cost ที่อยู่บน field เลยอย่างใดนะครับ เอฟเฟกที่ 2 ครับ ในช่วง main phase เราสามารถทำลาย monster Memento 1ตัวที่เราควบคุมครับ จากนั้นส่ง การ์ด monster ติดชื่อ memento ครับ กี่ตัวก็ได้นะที่ชื่อไม่เหมือนกันครับ และดาวรวมกัน น้อยกว่าหรือเท่ากับครับ monster ที่ถูก monster level ตั้งต้นนะครับ จาก deck ลงสุสานยากเลย ก็คือทำลาย monster Memento หนึ่งตัว แล้วก็โม่มอนจาก deck ลงสุสานตาม รวมกันดาวห้ามเกินอ่ะ เออ นั่นแหละ <laughs> นะครับ ก็ ดูก่อนอันนี้ถ้าเกิด special ตัวนี้แล้วก็ทำลายตัวเองใช่ไหมเพราะว่ามันน่าจะ target ตัวเองได้นะครับ ก็เวล5ก็อันนี้ก็เวล3เวล1แล้วก็ต้องชื่อไม่เหมือนกันปะ ชื่อไม่เหมือนกันนะครับ ก็ดูเป็นการ์ดถมหลุมนะ ยิ่งถ้าเปิดเป็นแบบพวกดาวสูงๆเนี่ยยิ่งทำลายดาวสูงๆ มันก็ยิ่งแบบไปเยอะ ก็ยิ่งโม่ได้เยอะนะครับ boss monster ก็จะออกได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีโอเคใช้ได้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมี monster ที่แบบเอฟเฟกติดในสุสานเลยนะก็ อาจจะแบบเสียผลประโยชน์นิดนึงตอนที่โม่ไปแล้วกัน แต่ว่าเรื่อง consistency ก็นะ ให้อย่างน้อยก็ขอแบบเอฟเฟกในสุสานสักนิดนึงก็ยังดีแล้วกันนะ แต่ว่า แหมกลัวออกมาแล้วมันจะมาเรงเกินไปแล้วเกินถ้าเพิ่มแบบนั้นนะครับ โอเคครับ ใบต่อไป Memento Fair Witch ครับ มาจาก Fairy Witch เหรอ มันโคตรเหลืองอะนะโห ไม่มีแปลภาษาอังกฤษปะเนี่ย Fairy Witch เนี่ย มีแค่ OCG นะครับ <laughs> OCG only นะครับ Memento Fair Witch ครับ เป็น Monster Level 3 ธาตุมืดเผ่า Spellcaster ครับ เผ่าจอมเวท Effect Monster ครับ ตี 800 ป้องกัน 1,000 ครับ ใช้ Effect ที่ 1 และ 2 ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับเอฟเฟกแรกครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษครับ สามารถ search Monster Memento จาก deck ขึ้นมือยกเว้น Fair Witch ครับ ก็ แหม่ normal search Classic ครับ Effect Classic Effect ที่ 2 ครับ เราสามารถเล็งเป้า Monster Level 2 หรือต่ำกว่า Memento นะครับทุย Memento ครับ ในสุสานทำลาย monster Memento 1ตัวที่เราควบคุมครับ จากนั้นอัญเชิญแบบพิเศษ monster ตัวนั้น ซึ่งtarget ก็น่าจะมีแค่ตัวเดียวแหละครับ <laughs> อ๋อมี 2 ตัวนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าควรค่าแก่การทำลายอีนี่แล้ว special อีกตัวหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันแต่ว่าเรื่อง normal และ search นี่ยังไงก็ต้องใส่ 3 อยู่แล้ว ไม่น่าจะพลิกโผไปได้นะครับ เรื่องการ normal แล้ว normal search หรือ special search อะไรเงี้ยมันคลาสสิกอยู่แล้วครับ ทุก deck ต้องมี 3 ใบนะฮะแหมยกเว้นแบบบางเคสนะ แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงมันแล้วกันนะครับ โอเค เรามาดูใบต่อไปกันเลยดีกว่าครับ Memento Maze ครับ อันนี้แหมชัดเจน Key Maze แน่นอนนะฮะ ขนาดไม่รู้จักมอนเหลืองเยอะยังรู้นะครับแหมมอนคลาสสิก Key Maze นะครับแหม limited ซะด้วย monster level เป็น monster level 1ธาตุแสงครับเผ่านางฟ้า effect monster ครับตี400ป้องกัน300ครับ ใช้เอฟเฟกที่ 1 และ 2 ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับเอฟเฟกแรกครับในช่วง main phase ของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับ ถ้าเราควบคุม Mementoal Telutica The Nether Skull Dragon นะครับ ก็คืออี Boss Monster Level 11 นั่นแหละนะครับ Quick Effect ครับ สามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากนั้นเล็งเป้า monster หนึ่งตัวที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมครับ แล้วก็ควบคุม monster ตัวนั้นมาจนกระทั่งจบ End Phase ครับ แล้วก็เอฟเฟกที่ 2 ครับ ในช่วง Main Phase ของเรานะครับ เราสามารถทำลาย monster Memento 1ตัวที่เราควบคุมครับ จากนั้น search การ์ดติดชื่อ Memento จาก deck ขึ้นมือครับ ยกเว้น Memento Maze นะครับผม ก็ดูค่อนข้างจะดีนะ Memento Maze ก็เอฟเฟกแรกอาจจะดูแบบ ติด อาจไม่รู้ว่า Boss Monster จะเรียกได้ง่ายแค่ไหน อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าก็ดูดีนะ เรื่องแบบพอได้ Boss Monster แล้วทิ้งทิ้ง e Memento Maze เป็น Change of Heart ทำให้แบบเข้า turn 2ทำให้แบบมี damage เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็ผมคิดว่าน่าสนใจนะ แล้วก็เอฟเฟกที่ 2 ก็ดูดีอยู่แล้วนะครับ normal ตัวเองแล้วก็ทำลายตัวเองนะครับ จากนั้นก็search การ์ด Memento ครับจาก deck ขึ้นมือได้ แหมก็นั่นแหละ แต่เราจะเสีย normal summon ไปเนอะแต่ก็ดูก่อนว่า น่าจะเรียกไม่ยากนะครับ ก็แบบ normal special ตัวอื่นหรือว่าอะไรมาก่อนก็ได้ครับซึ่งเนี่ยไอ Sea Horse นี่ก็ เรียกง่ายอยู่แล้วนะครับ ออกมาแทบจะฟรีเลยนะครับ แล้วก็ Horn Dragon นี่ก็ค่อนข้างที่จะง่ายเหมือนกัน แต่ต้องดูว่ามันจะถึง 3 ตัวไหมบน field นะครับ ก็ดูดีครับ อันนี้ก็ดูดีเหมือนกัน แล้วก็ monster ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ Memento Goblin ครับ มาจาก Goblin Calligrapher เหรอ เรามาดูกันดีกว่า หน้าตาเป็นยังไงซิ แหม่ ม่วงมาเชีย การแม่ง OG มากๆ แบบ OG ชิบหายอ่ะปิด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  Memento Dragon ครับ monster level 1ธาตุมืดเผ่ามารครับ effect monster ตี400ป้องกัน 400 ครับ ใช้เอฟเฟกที่ 1 และ 2 ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับ เอฟเฟกแรกครับในช่วง main phase ถ้าเราควบคุม Mementoal Tecolica ครับ The Nether Skull Dragon หรือว่า Boss Monster ตัวนั้นแหละนะครับ Quick Effect ครับ สามารถทิ้งการ์ดใบนี้ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเล็งเป้า Monster Memento ด้วยการ์ดเอฟเฟกใน turn นี้ได้นะครับ ก็ เป็น protection เนอะใบนี้ Maze เป็นตัวแบบขโมยนะครับ ส่วน Goblin เป็นแบบเหมือนออกแนว defense สักนิดหนึ่งนะครับ Maze ก็เป็นตัว offense ไปนะครับ เอฟเฟกที่ 2 ครับในช่วง main phase ทำลาย monster Memento หนึ่งตัวที่เราควบคุมครับ จากนั้นโม่ Memento 2ใบครับ การ์ด2ใบเนอะที่ชื่อไม่เหมือนกันครับ จาก deck ลงสุสานนะครับยกเว้น Memento Goblin ก็ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นตัวโม่นะครับ ก็มีตัวโม่หนึ่งตัวแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ส่วนไอ้พวกเอฟเฟกต์พวกนี้มันแบบทิ้งตัวเองทำลายตัวเองอยู่แล้วก็ ถมหลุมค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำเกมได้ทัน turn 2หรือเปล่าเนาะไม่รู้ว่าจะ OTK ได้ไหมนะครับแต่ว่า ก็ต้องดูกันไปนะครับส่วนกอบลินก็น่าจะโอเคนะใส่2ใบหรือ3ใบหรือว่า3ก็ได้แหละนะ normal แล้ว normal ตัวเองแล้วทำลายแล้วก็โม่อะไรเงี้ย แม่ ต้องดูเลยว่ะแทบจะความเห็นนี้แทบจะ คิดไม่ออกเลยว่า deck นี้จะไปได้ถึงจุดไหนนะครับ โอเคหมด monster แล้วเรามาดูเวทกันดีกว่าเวทกับดักมีอยู่5ใบนะครับเรามาดูกัน ใบแรกครับเป็นเวทมนต์ field นะครับ Nether Skull Temple ครับ Mementolan นะครับเป็นเวทมนต์ field ครับ ใช้เอฟเฟกที่2ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับเอฟเฟกแรกครับถ้าเกิด monster Memento ทำการต่อสู้ครับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถสั่งใช้งานเวทกับดักจนกระทั่งจบ damage step ได้นะครับก็ การอะไรอะ Goblet อะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นเหมือนเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะโบนัสซะมากกว่าแล้วกันนะ เอฟเฟกที่2ครับถ้าเกิด monster ที่เราควบคุมครับจะถูกทำลายจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกการ์ดครับสามารถเล็งเป้าหนึ่งในนั้นครับอัญเชิญแบบพิเศษ monster Memento ครับที่เลเวลต่ำกว่านะครับจากมือหรือสุสานนะครับ ก็ <laughs> เอฟเฟกคล้ายๆกับเวท field ที่เคยเห็นออกมาบ่อยๆในยุคเก่าๆแล้วกันนะ พวกอามาซอนเนียสหรืออะไรเงี้ย ก็คุ้นๆอยู่เหมือนกันเล็งเป้าแล้วสเปรย์เหรอ แต่ว่ามันจากการ์ดเอฟเฟกด้วยก็เรียกได้ว่าโอเคอยู่นะแบบโดนบึ้มไปหนึ่งทีก็มีตัวมาแทนที่นะครับถึงแม้ว่าเวลจะต่ำกว่าแต่ว่า ผมยิ่งดูยิ่งเวลต่ำกว่าเอฟเฟกก็น่าจะดีขึ้นนะ เอฟเฟกที่3ครับ turn ละครั้งในช่วง end phase ครับสามารถเล็งเป้าเวทกับดัก Memento ในสุสาน1ใบครับหมอบ น่าสนใจนะเพราะว่า end phase นะครับสามารถสั่งใช้งานได้ก็ turn ต่อไปก็ได้เลยนะครับ เราต้องดูก่อนว่าของจากอย่างใบอื่นมันทำให้ boost ใบนี้มีควรค่าแก่การใส่แค่ไหนแล้วกันนะแต่ตอนนี้คิดว่าแบบ 1-2 ใบก็น่าจะโอเคนะครับ ใบต่อมาครับ Memento Bone Party ครับเป็นเวทความเร็วสูงสั่งใช้งาน เอฟเฟกที่1และ2ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับเอฟเฟกแรกทำลาย monster Memento 1ตัวในมือหรืออยู่บน field นะครับ และถ้าเกิดเราทำก็สามารถเอา monster Memento ที่ชื่อต่างกันกับที่ทำลายไปนะครับจาก deck แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาขึ้นมือหรืออัญเชิญแบบพิเศษในสภาพตั้งป้องกันนะครับ ดูดีนะเพราะว่าดาวพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับสเปรย์ตัวอื่นมาได้เหรอ ก็ได้ทุกตัวเลยนะก็ดูดีอยู่นะเรียกไทฮอนดากอนแบบทางลัดมาได้เลยก็ได้นะ Memento Horn Dragon นะครับผู้ผิด แต่ว่าแค่เรียก boss monster ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรหรอก boss monster เราต้องเรียกมาด้วยกำลังของตัวเองนะครับ แต่เอฟเฟกดูดีนะ ทำลาย monster ในมือแล้วก็เป็น starter combo ที่ถือว่าดีเลยนะครับ เอฟเฟกที่ 2 ครับ ในช่วง main phase banish การ์ดใบนี้จากสุสานครับ จากนั้นเล็งเป้า memento monster หนึ่งตัวที่เราควบคุมครับ ตีเจาะพลังป้องกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเอฟเฟกแถมนะฮะ แต่ถ้าเกิดรวมกับ boss monster ตัวใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บอยู่นะ ฝ่ายตรงข้ามก็เจ็บอยู่นะ ลองดูกันนะว่ามันจะ แต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะ3แหละ เพราะมันน่าจะแทนที่ตัวอื่นได้หลายตัวนะครับ ก็เป็นมันคือ search มันคือง่ายๆดูมัน search อะไรก็ได้ใน archetype แบบ search มอนตัวไหนก็ได้นะครับ อ๋อ search boss monster ก็ได้นะ แต่ว่าต้องเอาขึ้นมือนะครับ ใบต่อไปครับ Memento Bone Back ครับ เป็นเวทความเร็วสูงเหมือนใบเมื่อกี้นะครับ ใช้เอฟเฟกที่ 1 และ 2 ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับ เอฟเฟกแรกถ้าเราควบคุม monster เออไม่ใช่ไม่ใช่สิ ถ้าเกิด monster Memento ที่หงายหน้าอยู่นะครับของเรานะครับ ถูกนำออกจาก field ด้วยผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ จากการต่อสู้หรือเอฟเฟกการ์ดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไคจูก็ได้มั้งเนี่ย ออกจาก field โดยฝ่ายตรงข้ามไคจูก็น่าจะได้นะเลย Lava Golem อะไรก็นี้ก็น่าจะใช้ได้นะ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Mementoal ไอ้ boss monster นั่นแหละครับ จากมือหรือ deck โดยไม่สนเงื่อนไขการอัญเชิญอู้น่าสนใจ เป็นทางลัดที่แบบว้าวแฟนซีมากๆอ่ะแถมมอนในสุสานก็ยังอยู่ครบด้วยนะครับ น่าสนใจแล้ว deck ที่เริ่มน่าสนใจ เริ่มดูมีพลังอะไรบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงนะฮะ เอฟเฟกที่ 2 ครับ ถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม ย้าย monster Memento ของเราครับ ออกจากสุสานในระหว่างที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับ เราสามารถ banish การ์ดใบนี้ครับ อัญเชิญแบบพิเศษ monster Memento ที่ชื่อต่างกัน ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ จากมือหรือ deck นะครับ โอ้โห ทำไมโหดจังเลย เอฟเฟกแรกคือลัดการอัญเชิญแบบ ลัดการอัญเชิญ boss monster อะออกมาเลยนะครับแทนที่มันจะเรียกง่ายๆนะครับ ก็นี่ก็เลยทางลัดแบบลัดสุดๆอะ แล้วก็เอฟเฟกที่2นี่ค่อนข้างที่จะเป็นบวกเลยแบบโบนัสมากๆเลยครับ แต่ว่า มันก็นะฝ่ายตรงข้ามต้องย้ายนะครับ ในระหว่างที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานด้วยเขาก็น่าจะรู้ตัวดีนะครับ <laughs> เขา ก็ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่น่าจะทำอะไรที่มันเสี่ยงตายถึงขั้นนั้นนะครับ เอฟเฟกที่2นี่นานๆทีน่าจะออกมาสักครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าออกมาก็ถ้าติดทีนึงก็ระเบิดระเบ้อครับ ออกจากแบบบูมบูมบูมอ่ะ ถ้าจะปิดเกมอ่ะนะครับ แต่ใบนี้โอเคนะ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ดูดีหลายใบเลยนะ ไม่มีใบไหนที่รู้สึกแย่นะ นอกจากพวกแบบเวทมนต์ field เนี้ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ขนาดนั้นแล้ว แต่ว่า เย็บ มากับดัก 2 ใบสุดท้ายนะครับ Memento Fracture Dance ครับ เป็นกับดักปกติสั่งใช้งานเอฟเฟกที่ 1 และ 2 นะครับ ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับ เอฟเฟกแรกครับ ถ้าเราควบคุม monster Memento ครับ เล็งเป้าการ์ดหนึ่งใบบน field ทำลายครับ ดีละ อันนี้ดีละ เอฟเฟกแรกโอเคละ จากนั้นถ้าเราควบคุมboss monster ครับ สามารถทำลายได้เพิ่มอีก1ใบครับ ใช้ได้เนี่ย ก็เป็นเย็บทำลาย1ใบแล้วก็ทำลายเพิ่มนะก็ search ไว้หมอบเป็น follow up turn หน้าหรือว่าเป็น interrupt ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ เอาไว้ขัดฝ่ายตรงข้ามก็โอเคนะ turn this turn เอฟเฟกที่ 2 ครับ เมื่อมีการสั่งโจมตีครับ โดยมี monster memento ของเรากับระหว่าง monster memento ของเรากับ monster ฝ่ายตรงข้ามครับ สามารถ banish การ์ดใบนี้จากสุสานครับ monster ทั้งหมดที่หงายหน้าบน field ฝ่ายตรงข้ามครับ จะลดพลังโจมตีลง 1,000 ครับจนกระทั่งจบ turn ค่อนข้างที่จะเป็นเอฟเฟกที่แหม OG มาก ๆ เลยสำหรับการแบบ battle แบบ battle trap การต่อสู้อะไรเงี้ย ก็ใช้ได้นะ แต่เอฟเฟกแรกน่าจะออกบ่อยกว่านะครับ แต่เอฟเฟกที่ 2 ก็มีติดกับดักไว้เป็นเซอร์ไพรส์ก็ดีเหมือนกันนะ อยู่ในหลุมอะไรเงี้ยแบบเซอร์ไพรส์ตีมาแล้วก็ลด 1,000 นะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามจำไม่ได้นะแล้วก็มันก็คงเปิดดูได้อยู่แล้วล่ะนะครับ ใบสุดท้ายครับ Memento Cranium Burst ครับ เป็นกับดักต่อเนื่องครับ สั่งใช้งานเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดชื่อนี้ได้ chain ละครั้งนะครับ น่าสนใจละ chain ละครั้งนะครับ เอฟเฟกแรกครับ เมื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ ต้องโจมตี monster Memento ที่เราควบคุมที่มีพลังโจมตีสูงสุดเท่านั้นครับ ในถ้าเกิดเราควบคุมนะครับ ต้องตี monster Memento ที่เราควบคุมที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะ แต่ว่า Memento อ๋อ monster นะครับ ถ้า 2 ตัวก็ตีเริ่มน่าจะเลือกตีตัวไหนก็ได้นะ If able ด้วยเหรอ อ๋อ ต้องบังคับตี บังคับตีหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะอ๋อ บังคับตีป่ะนะ If able น่าจะบังคับตีนะ ถ้าบังคับตีก็โหดเหมือนกันนะ Must attack the memento monster ที่ควบคุมที่พลังโจมตีสูงสุด if able ผมคิดว่าน่าจะบังคับตีนะ เออ ก็ดี ก็หลบได้หลบดีนะครับ แต่ถ้ายืนตัวยืน 5,000 ก็แทบจะไม่ได้เล่น turn 2อันนอนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เอฟเฟกที่ 2 ครับ ถ้าไม่ใช่ถ้าเมื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับ สั่งใช้งานเอฟเฟก monster บน field ครับ สามารถเล็งเป้า boss monster นั่นแหละ ที่เราควบคุมครับ ลดพลังโจมตี 1,000 ลดพลังโจมตีป้องกัน 1,000 ครับ จากนั้น negate ก็ใช้ไปทีนึงก็ยังคุ้มอยู่นะ แถม chain ละครั้งด้วย เดี๋ยวนะ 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 เออเรามีอโพลูซ่าแบบใหม่แล้วเหรอนี่อันนี้คือ the new อโพลูซ่าแล้วนะ แต่ว่าหนักกว่าอโพลูซ่าคือใช้ได้ 5 ทีนะครับสั่งใช้งาน monster effect บน field นะบังคับบน field เนอะเล็งเป้า Memento เตลูติก้านะครับ ที่เราควบคุมลด 1,000 แล้วก็ negate แหม่ ใบนี้ก็ดีนะกับดักก็ดีใบที่2ก็โอเค ไอ้นี่ก็ดีเป็นทางลัดอันนี้ก็ดีนะครับ search ตัวเองทั้ง archetype เวท field นี่ดูไม่ค่อยดีเลยแต่ว่าทำให้หมอบเวทกับดักเป็น memento ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นรีไซเคิลของอาจจะใส่ใบหรือ2ใบ กอบลินส่วนที่เหลือน่าโอเคหมดเลยนะดูไม่แย่นะครับ boss monster ก็ดูส่งมาเป็น boss monster ดีนะครับ แถม turn ละครั้งสามารถสเปรย์ memento เพิ่มได้นะครับจากมือหรือสุสานก็ คุ้มค่าอยู่นะดูทรงแล้วนี่มันน่าจะเป็นแบบ deck ลำ combo แถม set up การ์ดโหดๆได้นะครับพวกการ์ดใน archetype ก็โหดอยู่แล้วนะครับ แต่ผมดูว่ามันน่าจะมันดูมีความหวังนะก็รอดูก่อนว่าของซับที่จะออกเพิ่มนะครับในบล็อกนี้แหละนะครับอีกใบหรือ2ใบเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะครับก็คอยติดตามชมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับจบแล้วกับ archetype แรกครับใครมีความเห็นอย่างไรก็พิมพ์กันได้ใต้คอมเมนต์เลยจ้าอ่านทุกครั้งแค่อาจจะไม่ได้ตอบนะครับก็ คอยส่องอยู่ตลอดนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่อยู่ชมจนถึงตอนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้ะ บาย เบ